ไหนไป cook ให้ Auntie Pat กินนี่
เออ มา cook มาสิ
Cooking what you want to cook for Auntie Pat cook ดิ
วันนี้มาเที่ยวบ้านฮองดาว เดี๋ยวฮองดาวจะทำกับข้าวกินใช่ปะ
เออข้าวทำกับข้าวให้กิน
จะ cook for me นะฮองดาว I want hamburger นะ hamburger and อะไรดีอะ
ไอศครีมบอก
ไอศครีม
You want the egg or the
อ๋อ egg อ่ะ
one egg?
เนี่ยเอามา I'm so hungry เร็วๆ <laughs> เร็วๆ หิว
Mm.
อือหือนี่อะไร What is that?
Egg.
Egg อือหือ
เอ๊ะอะไรล่ะสีชมพูงั้นอ่ะ
อือหือแล้วกินไงล่ะคุณนาย
Give the spoon too. เอาช้อนให้อาแพทด้วยสิ ช้อนให้ Auntie Pat ด้วยลูก
ของเล่นเพียบ
You better use this
อืม
first.
อ๋อ นี่เลยนะ
ขี้เกียจ ขี้เกียจตอนนี้ขี้
อืม
Horn.
เกียจอ้าว
<laughs> เอานี่นะคีบนะ
E.
eat เลยอย่างนี้เลยนะ too big นะ
My
เก้าอี้เขาก็เนาะสมกับตัวจริงๆเลยเก้าอี้เนี่ย
เขาเลือกเขาเองนั่นน่ะ
นะ
เขาไปเขาเลือกเขาเองฮองดาวฮองดาว sing the song for mommy หน่อย A B C
Twinkle,
A
twinkle, little star, how I wonder what you are. Like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, star, how I wonder what you are.
Sing A B C for mommy please.
A, B, C, D, B, F, E, won't you? A, B, C, D, B, F, G, H, I, K.
เขินเขินร้องไม่จบ
มีอะไรอีกอะ
มันรู้นะว่าถ่ายกล้อง
นะ dance ให้ดูหน่อยดินะไปเรียนอะไรมา dance class อะนะ
Dance class ให้มามีดูที่ทำไง Teacher what teach yesterday?
นะทำไงอะ
ไปละเขิน
มา dance สิ dance มันก็ไป dance ตรงโน้น
Dance ไหมล่ะ
เออ dance มาโอ้ย so cute
What that name? ชื่ออะไรคะ
Sky,
เนี่ยตุ๊กตาตัวโปรดน่ะเหรอ
กาย ตัวโปรดเพิ่งจะซักให้
โอ้โห
twinkle, twinkle,
ต้องสั่งมาสำรองตัวหนึ่งด้วยนะมึง
นะ
เออ ไม่งั้นเรามีปัญหาถ้าเกิดตัวนั้นไปลืมไว้โรงเรียนแล้วต้องก็เหมือนวันนั้นอะจำได้
เออ
ที่เราให้ฟังอะ
I don't put you gummy bear.
มันก็น่ารักดีหรอกตุ๊กตา
อุ้มตลอด
นะตัวเนี้ย นะ
This is you.
เมื่อเช้านี้ตื่นมากอดมัน ไม่ใช่ตัวนี้
I'm gonna put in here.
เขาดูนะว่าไม่ใช่สกายเขา
That is closed. I'm gonna put gummy.
เฟี้ยงทิ้งเลยนะมึงแล้วเขาก็ไปหาสกายเขามา กอด
Yeah, this
คือติดมาก
<laughs> เขาจำกลิ่นเขาได้
what?
ติดตัวเดียวนี่แหละ
เปล่า เขาจำกลิ่นเขาได้เปล่า
ก็ไม่เชิงจำกลิ่นหรอกแต่ฮองดาวไม่ได้กอดกลิ่นไงคือ
อ่ะ
ขอให้เป็นในตัวนี้ไง
อ๋อ
ยังไม่ถึงขนาดนั้น
You want gummies or you want gummies?
ยา
For my packet?
โอ้
ก็ถาม gummy bear เอาไหมเขาจะคลุกให้สิ
โอเค เอามา yes please เนี่ย
เขาจะคลุก
ลูกเลยนะน่ะ
Mommy, oh.
โอ้งั้นเลยนะ
Gummy bear
กินได้เปล่าเนี่ยกินได้จริงๆเหรอ
กินได้สิ ก็ของเขาใส่ถุงไอ้ซิปล็อกไว้
อ๋อ ไม่ใช่ของเล่นนะ
ไม่ใช่ กินได้จริงๆอันเนี้ย นี่มัน ยอมให้
This is for
ดีนะมันยอมให้ มึงกินอ่ะ
you want to eat those or
ไม่ให้กูกินนะมึงมันบอกว่า no มันว่า
that eat those. One look.
โอ้ you give to auntie cat เหรอ
Those sit down.
อ่าโอเค sit down
And I'm gonna make you.
เอาบอกให้ sit down
I gonna
โอเค อืม
I need to I'm gonna put over here.
อืม เออ
เปิด store แล้ว
เปิดโต๊ะแล้วเสียงดังใช่
cooking ให้มึงด้วย
cooking นะ โอ้มีเสียงด้วยอ่า
มีเสียงด้วย
อืม
Done. So, get it in your plate.
โอเค
And I'm gonna get you the floor. With the floor.
สมบัติเยอะเหลือเกิน
อืม
This is the floor.
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรื้อเท่าไหร่นะ ของเล่นอ่ะ
เออ
จะรื้อน้อยกว่าเมื่อก่อน
You can see.
เป็นถุงกระต๊อดกระแตะ
หิวแล้วนะ
I got funny story. Candy Last night Mr. That
มีการแอบมองเคเว่นด้วยนะ
need story.
I'm hungry แล้วเสร็จยังอ่ะ When you done ฮะลืมไปแล้วไหม้แล้วเนี่ย burn แล้ว ของดาวกำมา burning อ่ะ
Gummy Bear เสร็จยัง Give to Auntie Pat เร็ว
เป็นรื้อของเล่น
Done.
อืมเออเสร็จยังอ่ะ กินได้ยังอ่ะ
Yes. Yes, yes. Spell.
มาเสิร์ฟโอเค
Eat it.
เอาอีดี
Eat it บอกจริง
Eat it. Eat it. Eat it.
พูดไม่เพราะเลยบอก eat it please บอกนะ
Eat it, please.
โอเค กินเลยนะ
I might set you.
กล้ากินไหมนี่
Almost I
ของดาว
set 1, 2, 3,
จะไป
4, 5, 6, 7, 8,
กินไหม KEVIN
9.
กินป่ะ
เคเว่น upset เคเว่นเครียดตอนนี้
ดาวงง
You want more gummy bears?
ดาวบอก ห้องดาวงงบอกเกิดอะไรขึ้น
You want more gummy bears?
โอ้ยมันเก็บตกพื้นมันจะไปให้เขากินอีกเหรอลูก
ต้องให้ป้าให้น้าเหรอ
เล่นของเขาไปนั่นแหละ
I got crackers for my flowers. I got crackers for
เล่นตามภาษาเด็กๆเนาะ
เออเขาเล่นขายของคนเดียว เล่นนู่นเล่นนี่ จะให้แม่เล่นด้วยตลอดเวลาก็ไม่ไหว
ไม่เต้นให้ป้าดูบ้างอะป้าจะไปแล้วนะ Dance
ไม่ dance น่ะ dance เร็ว ฮองดาวฮองดาว เต้นให้นะแพทดูสิ
No, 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 no. I don't want to.
ไม่เต้นละ
Now, I don't know this bye.
เขามอง KEVIN KEVIN แซบ แซบ ไม่ได้ไปทางนู้น KEVIN upset want to go back home get upset.
ไปดีกว่าฮองดาวบ๊ายบายก่อน
Bye bye ฮองดาว say bye bye.
บ๊ายบายที่กล้องนี้
ฮองดาว bye bye บอกสิ
ฮองบายกล้องนี้ดิ
ไม่ bye ซะด้วยสิฮองดาว bye bye ลูก
กำลังสงสัยอยู่
กำลังสงสัยอยู่ KEVIN เป็นไร
กำลังคิดอยู่
ปิดหน้า